ปู่แชมป์เนี่ยเคยมีอะไรที่ผิดพลาดหนักๆแล้วเรียนรู้จากมันบ้างไหมคะ
พอเราเจอหมีครั้งแรกเนี่ย เจอประสบการณ์ที่มันโหดร้ายครั้งแรกเนี่ย
ค่ะ
เราเหมือนกบเลยที่ไม่รู้ตัว พอมันลง มันลงแรงแล้วเราก็ออกไม่ทัน เกินจุดออกเรา เรามารู้ตัวอีกทีอ่ะก็คือขาดทุนแล้วอะ ไม่ใช่ขาดทุนกำไรนะ ขาดทุนต้นทุนเลย
ก็คือคนเนี่ยจะชอบพูดกันว่าตลาดหมีเนี่ยให้เราออกไปสมัครงาน แต่สำหรับปู่แชมป์เนี่ยที่อยู่กับตลาดหมีมาหลายรอบแล้ว ปู่แชมป์คิดว่าตลาดหมีเนี่ยมันสามารถหาเงินได้ไหมคะ
Enter to Start. The wait is over. Press to start your journey.
สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับดิฉันเจธนิยานะคะ แล้วก็ปู่แชมป์ผู้มากประสบการณ์ในวงการคริปโตค่ะ วันนี้เราจะมาพูดคุยกับปู่แชมป์กันนะคะ
ครับ สวัสดีครับ น้องเจ
สวัสดีค่ะ ก็วันนี้ก็ขอถามคำถามแรกเลยละกันที่น่าจะเข้ากับบรรยากาศตลาดนะตอนนี้ ก็คือตลาดหมีนั่นเอง ก็คือคนเนี่ยจะชอบพูดกันว่าตลาดหมีเนี่ยให้เราออกไปสมัครงาน แต่สำหรับปู่แชมป์เนี่ยที่อยู่กับตลาดหมีมาหลายรอบแล้ว ปู่แชมป์คิดว่าตลาดหมีเนี่ยมันสามารถหาเงินได้ไหมคะ
ครับ ถ้า ถ้าเป็นเมื่อก่อนผมก็คงแบบ เอ ตลาดมันแย่เรา เราจะยังอยู่ไหมอะไรเงี้ย
ค่ะ
เราก็ไม่ ไม่ค่อยมั่นใจนะครับ แต่ว่าพอณปัจจุบันเนี่ย ผมค่อนข้างตกผลึกว่าทุกวิกฤตมันก็ยังมีโอกาสนะครับ
ค่ะ
แม้ว่าในตลาดหมีมันก็ยังมีช่องทางที่เราจะทำเงิน หรือว่าบางทีเราอยู่เฉยๆเราก็ ก็โอเคอะครับ
อย่างในช่วงตลาดหมีช่วงนี้ปู่แชมป์หาเงินจากมันด้วยวิธีไหนบ้างคะ พอจะยกตัวอย่างเป็นคำแนะนำให้กับคนอื่นได้ไหม
ผมจะยกตัวอย่างการเทรดของ ดี วาย ดี เอ็กซ์ แล้วนะครับ มันจะมีการจัด Trading Competition ขึ้นมา แต่ว่าตอนนี้มันไม่มีแล้ว ซึ่งอันเนี้ยมันก็เป็นช่องทางหาเงินของผมนะตอนนั้นก็เรียกว่าตลาดหมีแล้ว
อืม ค่ะ
ไอเดียของมันก็คือการที่ถ้าเราไปแข่งเทรดเนี่ย เวลาเราชนะเราจะได้รางวัลเพิ่ม ถ้าเราเทรดอยู่แล้วอะ แล้วเราได้รางวัลมันก็เหมือนว่าเราได้เงินเพิ่ม
ค่ะ
แต่ถ้าเวลาเราเสียเราก็เสียเท่าเดิมเหมือนว่าเราเทรดปกติอยู่แล้ว
แล้วก็ อืม ค่ะ
ผมก็เลยมองว่า risk reward ตรงเนี้ยมันก็มากกว่าผมจะพยายามทำอะไรที่คิดว่าคุ้มใช่
มันก็คุ้ม ค่ะ
ถ้าเรา action แล้วมัน risk reward มันมากกว่าปกติหรืออะไรเงี้ย เราก็จะพยายามทำสิ่งนั้น
ค่ะ
ซึ่งตอนนั้นถ้าผมเล่าย้อนไปเนี่ย มันจะมีจัดสองอย่างนะครับ ก็คือครั้งแรกเลยที่มันจัด อ่า ผมพลาดไปไม่ตามข่าว ส่วนครั้งที่สองเนี่ย ถ้าผมจำไม่ผิดก็คือเงินรางวัลมัน มันแข่งแค่อาทิตย์สองอาทิตย์อะครับ เงินรางวัลมัน
ค่ะ
มันมาก น่าจะประมาณ สามแสน ดอลลาร์ อ่าประมาณ
อืม
สิบล้านบาท
ค่ะ
ทำให้เราแบบเอ้ย เราได้แค่รางวัลเล็กๆ หรือเราได้แค่รางวัลรองอะไรเงี้ย มันก็คุ้มคุ้มมากแล้วอะไรเงี้ยแล้วก็อย่างตัวนี้ก็ใช้เงินต้นน้อย
แล้วก็คุ้มแล้วอืม สภาวะตอนนั้นสำหรับเงินรางวัลมันก็คือมากในตลาดหมีถูกไหมคะ
ใช่ก็เรียกว่า ว่าคุ้มมากถ้าคนที่รู้ก็คือ
อืม
ก็ต้องทำ
อันนั้นก็คือตอนยุคก่อน แล้ว ณ ตอนนี้อะคะ ตลาดหมีปี สองพันยี่สิบสาม ปู่แชมป์หาเงินกับมันยังไงคะ?
อย่างล่าสุดตอนนี้ก็คือมีแพลตฟอร์มที่ชื่อว่า Blur นะครับ
ค่ะ
เป็นแพลตฟอร์มเทรดเอ็น
เทรด
เอฟ ที
ค่ะ
ก็มีการจัดอะไรสักอย่าง
ค่ะ
ถ้าเราทำตามเกณฑ์มันอะเราก็จะได้ AirDrop ซึ่งมันมันก็น่าสนใจมาก หมายถึงว่าด้วย volume ด้วยอะไรอย่างเงี้ยมันมันก็น่าสนใจ
ค่ะ
ตัว Blur เนี่ยเป็นแพลตฟอร์มเทรด เอ็น เอฟ ที ซึ่งมันก็ไม่ไม่ใช่สิ่งที่ผมถนัดหรอกครับ แต่ว่าผมเห็นในกลุ่มเขาคุยกันว่า
ค่ะอืม
เอ้ยเขาไปเล่นอันนี้ตัวนี้น่าสนใจนะ เอ้ยคนสนใจเยอะแล้วก็มี volume อะไรเงี้ย เราก็เลยแบบ เอ้ยลองไปดูหน่อยว่าเป็นยังไง แต่ว่าตัวผมเองอะก่อนหน้านี้คือแทบไม่ได้ยุ่งกับ เอ็น เอฟ ที เลย
อาใช่ เพราะว่าจากที่เจรู้จักปู่มาเนี่ย ปู่จะไม่ ไม่เล่น เอ็น เอฟ ที เลย แต่ก็เซอร์ไพรส์อยู่ที่ปู่ไปทำ AirDrop Blur
ใช่ เพราะว่าเราเราไม่ค่อยเชื่อใน concept แต่ว่าพอพอผ่านมาถึงขั้นหนึ่งเราก็เชื่อแล้วว่าเอ้ยมันมันเป็นเป็นไปได้จริง แต่ว่าเราก็แบบเอ้ยราคามันก็ไปไกลแล้วอะไรเงี้ยเราก็แบบไม่ได้สาย
อืม ค่ะ
FOMO ด้วยคือถ้าเรารู้สึกว่าตกรถอะเราจะไม่พยายามไล่อ่ามันเป็นสไตล์สไตล์ของผมเองอะไรเงี้ยที่ยอมยอมพลาดดีกว่าไปกระโดดไล่ไล่ขึ้นรถอะไรเงี้ย
ไม่ขึ้นอืม โอเคค่ะ ค่ะ โอเค อืม แล้วที่เข้าร่วม AirDrop Blur เนี่ย ตลาดหมีตอนนี้ได้กำไรไหมคะ?
ก็ได้กำไรครับแต่ผมืก็มีมีแผนมีแผนอยู่แล้ว
อ ม
หมายถึงว่าแผนตอนแรกอะไม่ได้กะว่าเทรดแล้วได้กำไรหรอกเทรด เอ็น เอฟ ทีแล้วได้ได้กำไรเป็น
อืม
Ethereum อะไรเงี้ยเราตอนนั้นเราเราไม่ได้คิดหรอก
ค่ะ อืม
แต่เรามีแผนแผนแรกของเราก็คือเราจะเทรดเพื่อเท่าทุนอ่าเราจะใช้
อ๋อ
concept ว่าเทรดเท่าทุนแล้วตอนจบเนี้ยเราก็ได้ AirDrop มาฟรีอ่าแล้วเราค่อยไปลุ้นว่าเอ๊ะ
อืม
AirDrop มันจะมีมูลค่าเท่าไหร่เราเราก็ไม่ได้สนใจอะไรเงี้ย
ก็คือแผนแรกของปู่เนี่ย คือแค่อยากเทรดเพื่อจะเอา AirDrop เฉย ๆ ไม่ได้หวังว่าจะได้กำไรระหว่างทาง
ใช่ ใช่ คือพอพอเราเริ่มเทรดไปเรื่อยๆเนี่ยเราเริ่มเริ่มเห็น pattern แต่ว่าเวลาเราเริ่มเนี่ยเราระมัดระวังอยู่เสมอว่า เอ็น เอฟ ที มันแบบเราใหม่สำหรับวงการเนี่ย
ค่ะ
สิ่งที่เราเราเริ่มต้นมาเลยเราแบบจะเริ่มทีละน้อยๆก่อน
อืม
พยายาม prove สิ่งที่เราคิดว่ามันถูกหรือเปล่าอะไรเงี้ยถ้าเราพอเริ่มเจอ
ค่ะ
pattern แล้วว่าเอ้ยสิ่งที่เราคิดเป็นประมาณนี้มันถูกนะถ้าในเหตุการณ์ข้างหน้ามันมันจะต้องใช้อย่างเช่นล่าสุดก็คือมี Mint Silver Pass
ค่ะ
ของเกมของของพวกลิงอะครับมันก็มันจะต้องใช้ลิงพวกอะไรอะไรเงี้ยเราก็มองว่าอ๋อมันมีอีเวนต์อยู่ในอนาคตเงี้ย
อืม
แปลว่าราคามันก็แบบมันก็น่าจะขึ้นไปอีกนะเพราะว่ามันมันมีระยะเวลาไกลอย่างเงี้ยแล้วก็มีทั้งมี
ค่ะ
AirDrop เหมือนมีมีสองทางที่จะคอยส่งให้ราคามันขึ้นอะไรเงี้ยเราก็เอ้ยเราลองยอมเสี่ยงไปซื้อดีกว่าหรือว่าแทนที่ปกติเราซื้อแล้วเราจะขายเลยเพื่อลุ้น AirDrop อะไรเงี้ย
ค่ะ
เราก็เปลี่ยนกลยุทธ์เป็นแบบเอ้ยซื้อแล้วเราไม่ไม่ไม่เน้น AirDrop แล้วแบบดูเก็งว่ามันจะขึ้นเงี้ยเราก็ยอมรอ
อืม
เสี่ยงว่ารอว่าเอ้ยถ้าขึ้นเดี๋ยวเราขายกำไรเราก็เริ่มเราก็มาไล่เรียง priority เราใหม่ว่า capital gain หรือว่า AirDrop สำคัญ
ค่ะ
จากตอนแรกที่เรามองว่าเราจะเทรดเท่าทุนเพื่อได้ AirDrop
เราจะเอาแค่ AirDrop อืม
ใช่แต่ว่าพอพอเราเริ่มเห็นว่าเอ้ย ยังไงมันก็น่าจะขึ้นอะไรเงี้ย ตาม ตามที่เราแบบคาดคะเนไว้อะ
ค่ะ
เราก็เปลี่ยนเป็นแบบ AirDrop เราไม่เอาก็ได้ เราเอา Capital Gain ก่อน
อืม
แล้วพอ Capital Gain อันนั้นเราก็เอามาเป็นเหมือนทุนเพิ่มไว้ เอาไว้ว่าถ้าเราทำอะไรพลาดไปหรือเงี้ย หมายถึงว่าเราเสี่ยง เสี่ยงเสี่ยงเพื่อจะเสียกำไรได้
ค่ะ
สุดท้ายเราก็อาจจะเอา AirDrop เหมือนเดิม แต่ว่ายอม ยอมขาดทุนอะไรเงี้ยเทรดขาดทุนแทนอะไรเงี้ย
อืม
แล้วก็ ก็เป็นอีกกลยุทธ์หนึ่ง
อืม
แต่เพียงแต่สุดท้ายมันก็อาจจะด้วยโชคดีด้วย หรือว่าเข้าใจ
ค่ะ
สิ่งที่มันเป็นถูกต้องอะไรเงี้ย มันก็เลยทำให้เรา เออ พอมีกำไรด้วย แล้วก็ไปลุ้น AirDrop ด้วย
อืม ก็ได้ สอง ทางเลย
ใช่
จากตอนแรกที่วางแผนไว้แบบแรก แต่ระหว่างทางเราเจอวิธีเพิ่ม แล้วก็ปรับเปลี่ยนแผนการของเราได้
ใช่ๆ
ค่ะ
ประมาณนั้นครับ
ค่ะ แล้วปู่เนี่ยรู้ได้ยังไงว่าวิธีการเทรดแบบไหนเนี่ย มันจะทำให้เราได้ Airdrop เยอะ
ผมก็ศึกษาจาก มันใช้ประสบการณ์เก่าด้วยอะครับแล้วก็แต่หลัก
อืม
ๆ ก็คือเวลาที่ถ้ามันเกิดมีการแข่งขัน อย่างเงี้ย
ค่ะ
แล้วอย่างข้อดีของ Blockchain เนี่ย คือเราสามารถดูข้อมูล
ของคนอื่นได้หมด
ของคนอื่นได้หมดเลยว่าเขาไปทำอะไรมา
ค่ะ
อะไรเงี้ย พอเราก็ไปดูที่ Leaderboard
อืม
Leaderboard มันจะมีอันดับ อย่างเงี้ยว่า เอ๊ะ อันดับ อันดับนี้ได้คะแนนเยอะ
ค่ะ
อะไรเงี้ย เราก็แค่กดไปดูว่าเขาทำยังไง
ทำตามเขา
อา แล้วเราก็ไปทำตามเขาหรือว่าไปืดูว่า
อ ม
แพตเทิร์น อ๋อ เขาทำ ทำแบบนี้นะ ถ้าทำแบบนี้ได้คะแนนเยอะ ทำแบบนี้ได้คะแนนน้อย
ค่ะ
อย่างเงี้ย เราก็ไปศึกษาจากเขา คือในวงการ Crypto เนี่ย การศึกษาจากคนที่ประสบความสำเร็จ หรืออะไรเงี้ย มันก็เป็นทางลัดที่ค่อนข้างเร็ว
อืม ก็คือ Key of Success เนี่ย มันคือการสามารถ เอ่อ สังเกตแล้วก็ทำตามคนที่เขาเก่งได้
ใช่ ๆต้อง ต้องสังเกตครับ ต้องหาหาวิธีว่า
อืม
เฮ้ย ทำยังไงถึงประสบความสำเร็จนะ
เพราะว่า Blockchain เนี่ยมันสามารถดูได้หมด มันก็เลยทำให้เราแบบ ถ้าเรายิ่งสังเกต เราก็จะยิ่งได้ประสบการณ์มากยิ่งขึ้น
ใช่ คนที่ช่างสังเกตจะยิ่งได้เปรียบมาก
อืมค่ะ
ยิ่งสังเกตอะไรที่มันเล็ก ๆ น้อย ๆ หรือว่าพยายามมองหา แพตเทิร์น ว่าทำแบบไหนประสบความสำเร็จ อย่างเงี้ย
ค่ะ
เราก็มุ่งไปทางนั้น ก็อัน อันนี้ขอ ขอยกตัวอย่าง
ค่ะ
แบบความรู้อีกที แบบที่ผมรู้สึกว่ามันตกผลึกอะ
อืมได้
คือผมรู้สึกว่าเราทำตามคนที่เก่งแล้ว
ได้ค่ะ
หรืออะไรเรียนรู้จากเขาแล้ว อะไรเงี้ย มันก็จะเรียกว่าเข้าใจแล้วก็ประสบความสำเร็จได้ถึงขั้นหนึ่ง
ค่ะ
แต่ว่าหลังจากนั้นน่ะเราก็ต้องไปต่อนะ เราไม่ได้หยุดแค่นั้น เราจะต้องเอาองค์ประกอบหรือความรู้เก่าที่เรามีอะมาพัฒนาเอามาผสมกันจนเกิดความรู้ใหม่
ค่ะ
ซึ่งอันเนี้ยผมมองว่ามันเป็นการเปรียบเทียบได้ อย่างเช่น การเรียนป.ตรี ป.โท ป.เอกเนี่ย มันเป็น แพทเทิร์น เดียวกันเลย เราเรียนจากความรู้เก่า เรียนจากสิ่งที่คนสอนมา นั่นก็คือป.ตรีกับป.โท แต่ว่าพอป.เอกแล้วอะ
ค่ะ
พอเราเก่งเท่าคนอื่นแล้ว รู้เท่าคนอื่นแล้วอะ สิ่งที่เราจะไปไกลกว่าคนอื่นอะ คือเราจะต้องพัฒนาคิดสิ่งใหม่ๆออกมา ซึ่งเป็นสิ่งที่เราเชี่ยวชาญหรือว่าชำนาญมากกว่าคนอื่น
อืม ค่ะ
ซึ่งตรงเนี้ยเป็นจุดที่ผมมองว่าถ้าคิดอย่างนี้หรือทำแบบแบบนี้แล้วอะ ไม่ว่าในสภาวะตลาดแบบไหนอะ
ค่ะ
อย่างแย่เลยอะ เราก็จะไปอยู่ประมาณว่าถ้ามีเป็นกราฟ เราก็จะไปอยู่ครึ่งหนึ่งของตารางอะไรเงี้ย เราจะไม่ได้ไปอยู่ส่วนท้ายตารางหรือว่าอะไรถ้าเรามีในแนวคิดแบบเนี้ย
อืม แล้วอืม ค่ะ ก็ตอนนี้ก็ประสบความสำเร็จในการเทรด เอ็น เอฟ ที Airdrop Bird แล้ว
ก็ถือว่าระดับหนึ่งแล้วกัน <chuckles>
โอเคค่ะ ค่ะ แล้วจากการเรียนรู้จากความสำเร็จแล้วเนี่ย ปู่แชมป์เนี่ยเคยมีอะไรที่ผิดพลาดหนัก ๆ แล้วเรียนรู้จากมันบ้างไหมคะ?
ครับ ถามว่าอะไรที่หนักที่สุดสำหรับผม ผมมองว่าประสบการณ์ช่วงปี สองพันสิบเจ็ด ไปปี สองพันสิบแปด อันนี้ค่อนข้างหนักสำหรับผมครับ
ค่ะ
ผมก็น่า น่าจะเหมือนแบบใครหลายๆคนจำได้ตอนนั้นไม่ว่าคุยกับใครก็จะพูดทำนองเดียวกันหมด ก็คือแบบคริปโตหาเงินง่ายมาก
อืมค่ะ
เราเข้าตลาดมาแป๊บเดียวอ่ะก็ได้สิบเท่าแล้ว
เออใช่
ได้อะไรเงี้ย อ่ะผมก็เป็นหนึ่งในนั้น ที่อุ้ยดีใจจังเลยตลาดหาเงินง่ายช่วงปลายปี สองพันสิบเจ็ด มาเนี่ย
ค่ะ
แต่ว่าพอเราเจอหมีครั้งแรกเนี่ย เจอประสบการณ์ที่มันโหดร้ายครั้งแรกเนี่ย
ค่ะ
เราเรียกว่าเราเหมือนกบเลยที่ไม่รู้ตัว
ค่ะ
พอร์ตเราแบบ เออ ก็โตเหมือนคนอื่นเขาที่สิบเท่าอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็พอมันลง มันลงแรง แล้วเราก็ออกไม่ทัน เกินจุดออกเราหรืออะไร เรา เราไม่มีแผน เราไม่มีอะไรหมดอะ
ค่ะ
เรามารู้ตัวอีกทีอะ ก็คือขาดทุนแล้วอะ ไม่ใช่ขาดทุนกำไรนะ ขาดทุนต้นทุนเลย
ค่ะ
จนแบบ เฮ้ย เรามานั่งคิด เรามาอยู่จุดนี้ได้ยังไงวะ เราปล่อยให้มันไหล
อ๋อ
ไหลมาขนาดนี้ได้ยังไง
ค่ะ
แล้วคอนเซปต์หนึ่งที่ผมเรียนจากอาจารย์ที่ผมรู้จักคนหนึ่งก็คือคอนเซปต์
ค่ะ อืม
mark to market นะครับ
ค่ะ
ซึ่งคอนเซปต์นี้ก็คือ บอกว่าเวลาเราได้กำไรหรือเราได้เงิน เมื่อเราได้เงินแล้วอ่ะ
ค่ะ
เออ เราได้กำไรแล้วมันเปลี่ยนไปอ่ะ คือทุนเราอ่ะ ให้มองว่าทุนเราอ่ะต้องคิดทุนใหม่
อืม
ทุนเราในปัจจุบันอ่ะ เราจะไปคิดทุนในจากในอดีตไม่ได้ เราต้องคิดว่าเงินที่มาในปัจจุบันอ่ะ
ค่ะ
เราต้องบริหารจากตรงนั้น ถ้าเราเสียเราก็ต้องเสียจากตรงนั้น
ค่ะ
ซึ่งถ้าคอนเซปต์เนี้ยมันจะดีมากตรง มันทำให้เราไม่ประมาทจนเกินไปแล้วก็มี
ค่ะ
มีจุด cut loss ใหม่ เราจะไม่ยอมปล่อยให้พอร์ตเราพังไปอีกแล้วอะไรเงี้ย ซึ่งอันนี้ก็เป็นคอนเซปต์ที่ผมพยายามเอามาใช้ในรอบนี้
อืม ก็คือสามารถ ก็ในตลาดหมีรอบนี้ ก็คือสามารถอยู่ได้เลย เพราะว่าใช้วิธีคิดจากอันนี้ใช่ไหมคะ?
ใช่ครับ ผม ผมก็พยายามมองหา pattern อีก หมายถึงว่าเราจะพยายามเรียนรู้ว่า
ค่ะ
เอ้ย ตรงไหนถ้าเราพลาดไปแล้วอ่ะ เราก็จะไม่ทำแบบเดิม
ค่ะ
พอในตลาด bull run รอบที่ผ่านมาอย่างเงี้ย เราก็รู้สึกว่า เอ้ย มัน ทุกคนมันเฮโลเหมือนปี สองพันสิบเจ็ด เลย เหมือนตอนที่เราได้เยอะๆเลย
ค่ะ
เออ แล้ว แล้วเราแบบ เราจะทำแบบเดิมเหรอ เราจะปล่อยให้พอร์ตเราก็พังแบบเดิมเหรอ
อ๋อ
ที่เราสร้างขึ้นมาอะไรเงี้ย เราก็เลยแบบ เรายิ่งเห็นคนดีใจหรือว่าคนคุย คนได้เงินง่ายเงี้ย
อ๋อเราสังเกตจากประสบการณ์ด้วย
ใช่เราก็ เราสังเกตจากประสบการณ์ด้วย เราก็รู้สึกว่า
ค่ะ
เอ้ย ตอนนี้ไม่ได้นะเราจะต้อง
มัน มันเริ่มเหมือนกับครั้งนั้นแล้ว
มันมันเหมือนเดิม ใช่ แพทเทิร์น
อืม
มันเหมือนเดิม
ค่ะ
เราก็รู้สึกว่า แต่เราอ่ะไม่รู้หรอกว่ามันจะจบลงตรงไหนเออ
อืม
แต่สิ่งที่เราพยายามทำก็คือ เราจะแบบเปลี่ยนสัดส่วนในการถืออะไรเงี้ย
ค่ะ
เราก็จะต้องมาถือ stable coin ที่เยอะขึ้น ภาพตอนนั้นก็คือเราว่าแผนไว้ว่าเราจะถือ stable coin แปดสิบเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
เราถือเหรียญพวก btc พวก eth พวก บี เอ็น บี พวกอะไร พวกที่เราชอบหรืออะไรเงี้ยถือรวมๆกันประมาณ
ค่ะ
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ภาพที่เราเห็นก็คือแบบ เฮ้ย ถ้ามันเกิดมันแย่จริงอะไรเงี้ย ไอ้เงิน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย มัน ถ้ามันไปศูนย์ เราก็ยังเหลือเงิน แปดสิบเปอร์เซ็นต์
อา ใช่
เราก็ แล้วเรามองว่า เอ้ย ยอดเงิน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย เรามองว่ามันแฮปปี้
ค่ะ
สำหรับเรา มัน มันเพียงพอแล้วอะไรเงี้ย แต่ถ้ามันเกิดไปต่อ เราก็ยัง เราก็ยังมีอะไรอยู่ดี เราไม่ใช่ขายหมด เพราะว่าเราไม่ได้พยายามทำนายตลาดอะไรเงี้ยว่า เฮ้ย จุดนี้จุดสูงสุดนะ เราต้องขายหมด แล้วเดี๋ยวรอมันลงหรืออะไรเงี้ย ถ้า อ้าว ถ้ามันไปต่อล่ะ เราก็แบบรู้สึกแย่อะไรเงี้ย
เราแค่ปรับตัวให้เข้ากับสภาวะตลาด แล้วก็ปรับแผนการเทรดของเราอืม
ใช่ใช่ใช่ครับ
ค่ะ งั้นถามได้ไหมว่าจากปัจจุบันตอนเนี้ย ตั้งแต่ต้นปีมาเนี่ย ตลาดเนี่ยค่อนข้างคึกคักมาก และในความคิดเห็นส่วนตัวของปู่เนี่ย อารมณ์ส่วนตัวของปู่ที่ผ่านประสบการณ์ตลาดมา ปู่คิดว่า Bull Run ใกล้มาหรือยังคะ?
โอ้ อัน อันนี้ผมบอกเลยว่าตอบ ตอบยากมาก
อ่า ไม่เป็นไรแต่ว่าด้วยความรู้สึกส่วนตัวเนี่ยมันไม่มีถูกไม่มีผิด
อาครับ
ไหนอยากฟังความคิดเห็นจาก
อาครับ ครับ
คุณปู่
ถ้าในความรู้สึกผมอะ อันนี้ต้องย้อนไปนิดหนึ่งว่าแบบช่วงก่อนหน้าเนี้ยที่
ค่ะ ค่ะ
ที่มันจะขึ้นมาช่วง พันสอง eth พันสอง พันสามเงี้ย
ค่ะ
หรือว่าบิตคอยน์ หมื่นหก อย่างเงี้ย
ค่ะ
เราก็รู้สึกว่า โอ้โฮ ช่วงนั้นทุกอย่างมันดูแย่ไปหมดคนกังวลเรื่องค่าเงินเฟ้ออะไรต่างๆ
อืม ใช่
มีแต่ปัจจัยลบอะไรไปหมด
มีแต่ข่าวร้ายค่ะ
อา ใช่ ผมอะ ช่วงเนี้ยผมไม่รู้หรอกว่า ว่ามันจะไปต่อหรือเปล่า มันจะอะไรแต่ว่าช่วงที่มันแย่อะ
ค่ะ
ผมรู้แล้วว่า คือยังไงอะเราต้องมีของ
อา
จะมีมากหรือมีน้อยหรืออะไรอย่างเงี้ย
แต่ต้องมีติดมือ
ผม ผมรู้สึกว่าช่วงเนี้ยมันเป็นช่วงที่ใช่ที่จะต้องซื้อ
อืมค่ะ
แต่ว่าอาจารย์ของผมก็บอก บอกผมนะ บอกว่า อุ๊ย อันเนี้ยต้องจัดเต็มเลย หรือว่าเขาซื้อร้อยเปอร์เซ็นต์
อ๋อ
เลยอะไรเงี้ย
ค่ะ
แต่ว่าพอ พอมา มาเป็นเราอะ เราก็ไม่เห็นภาพที่เราแบบเราจะซื้อได้อย่างเงี้ย เราก็ยังมีความกลัวอยู่ เราก็ยังไม่ ยังไม่เก่งพออย่างเงี้ย
อืม
เราก็รู้สึกว่า เอ๊ะ เออ เดี๋ยวเราซื้อสัก สิบยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าเรา เรา เรารู้สึกว่ายังไง ยังไงก็ต้องซื้อนะแต่อันเนี้ยก็อยู่ที่ว่าแบบจะซื้อเท่าไหร่
ค่ะ
หรือว่าจะบริหารไง สิ่งที่ผมทำก็ผมซื้อไปประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
พอซื้อเสร็จปุ๊บ อ้าว มันขึ้น มันขึ้นผมก็ขายไป สิบเปอร์เซ็นต์ ขายไปครึ่งนึง
อืม
รู้สึกว่าตัดสินใจผิดพลาดเหมือนกัน เพราะว่ามัน มันขึ้นต่ออะไรเงี้ยแต่ว่าตอนที่เราขายเนี่ย
มันขึ้นต่อเนาะ ค่ะ
เรา เราก็จะมีมุมมองอยู่เสมอว่าการขายอะมันก็คือเพิ่มโอกาส เพราะว่าถ้าพอลงอะเราก็มีเงินช้อน คือผมพยายามจะตัดสินใจที่ว่าแบบถ้ามันลงอะเราก็ไม่เสียดาย มันขึ้นเราก็ไม่เสียดาย
ค่ะ
จะ จะพยายามตัดสินใจด้วยความรู้สึกแบบนั้น
จากที่ฟังปู่มาเนี่ย ปู่ค่อนข้างจะเป็นคนที่ทำ ทำตามแผนตามระบบของตัวเอง ขนาดมีอาจารย์แนะนำว่าควรซื้อ
ใช่
ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ปู่ก็จะไม่ออกจากระบบที่ตัวเองเซตไว้ ถูกไหม?
ใช่ก็ ก็ยังมีภาพ
ภาพนั้นอืม
อยู่ ใช่เรา อันนี้คือ คือก็มองว่าเราก็ยังมีข้อบกพร่องมาก หรือว่ามีสิ่งที่สามารถพัฒนาได้อะไรเงี้ย
ค่ะ
แล้วเราค่อยๆพัฒนาไป เดี๋ยวเราก็เก่ง เก่งขึ้นเองก็ไม่เป็นไรอะไรเงี้ยครับ
ค่ะ
สิ่งหนึ่งที่ผมอยากฝากเอาไว้อีกอย่างก็คือความผิดพลาดอ่ะมันก็ยังมีสองประเภท
ได้ค่ะ ค่ะ
ความผิดพลาดประเภทที่ผิดแล้วแก้ไขได้ กับผิดแล้วแก้ไขไม่ได้
อืมค่ะ ค่ะ
ซึ่งความผิดที่แก้ไขไม่ได้เลยอะไรเงี้ย เราจะต้องมีความระมัดระวังมาก มากมากเป็นพิเศษอย่างเช่นการโอนเงินหรือการทำ
ค่ะ ค่ะ
arbitrage อย่างเงี้ย มันส่งผลมาก คือเหมือนเราโอนเงินผิดอ่ะ คือเราไม่ควรโอนเงินผิดเลยบนคริปโต
ค่ะ
มันแทบจะ
ตามคืนยาก
ไม่มีช่องว่างให้แก้ตัวใช่
ค่ะ
คือผิดแล้วมัน มันเสียหายจนเรา พังเลย
ค่ะ
สิ่งที่ผมทำก็คือผมจะ double check
ค่ะ
triple check ใช้เวลาค่อนข้างมากเลยในการโอนแต่ละครั้ง ก็ตรงนี้ขอฝากไว้
โอเคค่ะ งั้นก็สรุป เอ่อ จากที่ฟังพูดคุยกับปู่แชมป์มาเนี่ย Key of Success ของปู่แชมป์เนี่ยก็จะมี สอง ข้อ ก็คือการเรียนรู้จากคนเก่ง อะไรที่เขาทำแล้วมันดีเนี่ย เราก็จะพยายามเรียนรู้แล้วก็ทำตาม แล้วก็การเรียนรู้จากข้อผิดพลาด เราจะไม่ทำมันซ้ำ ค่ะ วันนี้ก็ขอบคุณปู่แชมป์มากนะคะ ที่เข้ามาพูดคุยกับเรา มาแชร์ประสบการณ์ แชร์การพัฒนาตนเอง แล้วก็แชร์เรื่องของสภาวะณตลาดปัจจุบันตอนนี้
ขอบคุณน้องเจเช่นกันครับ
ขอบคุณมากค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
Enter to Start. The wait is over. Press to start your journey.